ในการอำนวยความสะดวกในการจัดคูหาเลือกตั้งสำหรับผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทีนี้มีวิธีการในการจัดคูหาเลือกตั้งอย่างไรในการอำนวยความสะดวกตรงนี้ ก็คือ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกโดย มอบหมายให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปนเนี่ยให้มีหน้าที่ในการจัดคูหาจัดหาอุปกรณ์ ที่ทำให้การใช้สิทธิ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเช่นการเพิ่มความกว้างของคูหาเลือกตั้งให้เหมาะสมกับผู้ที่ใช้วีลแชร์และในกรณีที่ไม่สามารถกาบัตรเลือกตั้งได้ด้วยตัวเองเนี่ยกฎหมายก็อนุญาตให้กรรมการประจำหน่วยหรือญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจก็ได้เนี่ยสามารถที่จะกากบาทแทนภายใต้ความยินยอมของผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพ ในการพาผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพไปเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีนี้ การจัดคูหาเลือกตั้งเนี่ยการอำนวยความสะดวก ตรงนี้เนี่ยผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้สองรูปแบบหนึ่งก็คือใช้สิทธิ์ลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งปกติก็ได้โดยมีกรรมการประจำหน่วยเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกและสองเนี่ย สามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งกลางก็ได้โดยท่านจะต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะครับกรณีใช้ เลือกตั้งที่เลือกตั้งกลาง สำหรับวิธีการจัดคูหาเลือกตั้งสำหรับผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพ ข้อแนะนำก็คือจะต้องหลีกเลี่ยง จัดในสถานที่ที่ต้องใช้บันได นะครับสถานที่ที่มีทางเดินเป็นทางเรียบ แล้วก็จัดให้ทางเข้าออกภายในคูหาเลือกตั้งมีพื้นที่กว้างพอให้วีลแชร์เข้าออกได้สะดวก แล้วก็อำนวยความสะดวกกับผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพโดยวิธีที่เหมาะสม ทีนี้การใช้สิทธิ์ลงคะแนนสำหรับผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพเนี่ยกปนและเจ้าหน้าที่รปภสามารถพาเข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนและจัดให้มีบัตรทาบสำหรับผู้พิการทางสายตา และก็ช่วยเหลือในการลงคะแนนภายใต้การกำกับดูแลของกปน ให้ได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง ถ้าไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้เองกปนหรือญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจก็กากบาทแทนได้โดยจะต้องได้รับความยินยอมและก็เป็นไปตามเจตนา ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือวิธีการจัดคูหาลงคะแนนเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นั่นเองนะครับ